ถ้าพร้อมกันแล้วพบกับทอล์กโชว์สุดสนุกสไตล์หม่ำจกมกกันได้เลยในซูเปอร์หม่ำ
นั่งกอดไก่กาดน้ำยามมื้อเช้า ในมือที่บ่มีเจ้าอยู่ตรงนี้ ใจของเจ้าไปนำเพิ่นบินเซินเจิดหนี ชีวิตอ้ายเหลือแต่ไก่ตีอยู่เป็นหมู่ พึ่งหูว่าเอาความหักแลกใจเจ้าบ่ได้ ถ้าเปรียบไก่อ้ายพอสวยแต่เปรียบใจอ้ายแพ้เขา สามสองลองต่อเบิ่งอ้ายก็ไปบ่ถึงใจเจ้า เสียงไก่มันห้องปนเศร้า บอกให้อ้ายเฝ้า ออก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 มา น้ำตา มือน้ำไหลย้อนหามมันไว้บ่อยู่ ไก่มันก็คงหับหู ว่าอ้ายเบิดแห้งสู่อีหลี ไก่ที่บ่มีคู่ มันอาจอยู่ตัวเดียวได้ดีแต่คนที่คู่บ่มี โอ้ยน้ำตา มือน้ำไหลย้อนหามมันไว้บ่อยู่ ไก่มันก็คงหับหู ว่าอ้ายเบิดแห้งสู่อีหลี ไก่ที่บ่มีคู่ มันอาจอยู่ตัวเดียวได้ดี แต่คนที่คู่บ่มี มันเหงาคักอีหลีเด้ ล่ะ โอ้
ละนอ พอแต่ผัวเพิ่น นึกว่าเขาจะมีใจแต่บัดใดเขามีเมียเกือบประวัติเสียแล้วสิเรา เดินโชว์นมโชว์หน้าเข้าไปหาและชนแก้วเบาเบาซิมอายว่าข่อยมักเจ้า ข่อยมักเจ้าเด็ดเดียวนี้ ปะไอปะเราไปหามองลงปะไอปะจะไปอายจงใจประสงค์โตเจ้าเฝ้าน้ำแน่ตี ปานว่าเขามาโจมแอลออกจากกันฟันสลายแล้วคืนนี้ย้อนสุภาพสตรีอพอทอฟี เอ ปวดจะหัวลงมีใจให้ผัวเขาซ้ำเดาลมละน้อเฮา เศร้าเศร้าอย่าหาเห็ด ลับปวดหัวลงมีใจให้ผัวเขาเดาลมเดาแรงต่อไปเฮา พวกเขาพอแล้วเข็ด อย่าหามองตายหน้าหัวใจใส่ฟรีบ่ได้ผัวบ่แม่นเน็ตเบิดบุญทางเพ พออุบัติเหตุทางใจ ปวดจะหัวลงมีใจให้พวกเขาซ้ำเดาลมละน้อเฮา เศร้าเศร้าอย่าหาเห็น ละปวดหัวลงมีใจให้พวกเขาเดาลมเดาแรงต่อไปเฮา พวกเขาพอแล้วเข็ด อย่าหามองตายหน้าหัวใจใส่ฟรีบ่ได้ผัวบ่แม่นเน็ตเบิดบุญทางเพ พออุบัติเหตุทางใจ
และนี่ก็คือเหล่าศิลปินจากค่ายลายไทยเรคคอร์ดค่ายเพลงที่กำลังมาแรงที่มีเพลงดังมากมายวันนี้ครับมาเยือนซูเปอร์มัมกันถึงสี่คนด้วยกันจะสนุกสนานแค่ไหนนี่ไปรับชมกันได้เลยครับ
อ่า อ่าจากค่ายลายไทยนะวันนี้เรคคอร์ดมาทั้ง
ครับผม
ทั้งค่ายเลยสวัสดีครับสวัสดีทุก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนเลยสวัสดีทุกคนเลย เนต้านะ
ครับผม
อันนี้หนิง
ค่ะ
เอออันนั้นน่ะ
ผมเหรอครับ
แล้วแต่
ไอหลวงพระเนตรครับ
ไอ้นั่นน่ะ
ครับผม สามครับ
สาม
สาม
สามครับ
อ๋อเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้เพลงอะไรต้าเพลงอะไรนะน้ำ
น้ำตามือน้ำ
น้ำตามือน้ำ
ครับผม
แล้วน่ะ
ของหนิงก็หลงมีใจค่ะ
หลงมีใจ
ให้ผัวเขา
ให้ผัวเขาอ๋อ
นั่งพิธีนะผมวันนั้น
ถูกแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยตอนนั้นถูกแล้ว นอกนั้นถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเดี๋ยวห้ามใจไม่ไหว
ครับ
น้ำตามือน้ำ
ครับผม
ความหมายมันคืออะไรอ่ะ
มือน้ำเนี่ยมันคือเอ่อคนที่เลี้ยงไก่ดูแลไก่
โอ
ใน้ในฟาร์มนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าน้ำตาเนี่ยเกิดจากถึกเมียถิ่มผู้นี้ ครับ
อ๋อความหมายมันคือ
ครับถึกเมียถิ่ม
น้ำตามือน้ำมือน้ำไหนมือน้ำน้ำไหนไกล
แม่นครับมือน้ำ
อ๋อแล้วมีใจให้ผัวเขาอ่ะ
ก็อย่างสมมติว่าเดินเข้าไปในผับแล้วแบบเจอผู้ชายคนนึงเงี้ยค่ะมาคนเดียวแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราปิ๊งเขาแต่ว่าเอ๊ะแบบหนึ่งก็มีผู้หญิงมาด้วยก็เลยคิดว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้แต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวถ้าเราชอบเราไปต่อนะคะพี่หม่ำนี่สเปคนะบอกเลย
ใช่ไหม
นี่อย่าว่านะหนูอยากเจอพี่หม่ำมานานแล้วค่ะ
อ้าวอยู่ใกล้ๆเลยน้องใกล้ๆเลย
หนูอยากเจอพี่หม่ำ อยากเจอมานานแล้วเพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยโด่งดังมาก
เฮ้ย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  อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนอันตรายตัวนี้อันตราย ตัวนี้อันตราย
ไม่หนูจะบอกว่าหนูอยากเจอพี่หม่ำมานานแล้วเพราะว่าวงในเนี่ยบอกว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นคนใจดี
อ่า
ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนหนี้สินเนี่ยให้ใส่ชุดนักศึกษามาหาตอนแรกคนนี้จะใส่ชุดนักศึกษามาแต่ทีมงานน่ะไม่ยอม
เออ เหรอนี่คำพูดคำจาเราถ้าทางเริ่มเหมือนคนแก่นะรู้ป่ะ
อันนี้อันนี้จะถือว่าเป็นคำชมว่าอุ้ยเพราะว่าเพื่อนๆก็บอกว่า
เออ มามามาพี่เอาใส่ให้
ได้ จริงๆเพื่อนก็บอกว่า แหละรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
โอ้เริ่มเริ่มรุดแล้ว เริ่มถอดแล้ว
เออ
โอ๊ย
ไหน
ไอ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 เบิ้งนะครับ
เอาอีหลีเด้อบอกก่อน มันเล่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 นกูกระหน่ำไม่ยั้งนะบอกก่อน อ่ามาถึงไอ
ครับ
ครับผม
เราอยู่ลายไทยมากี่ซิงเกิลแล้วเนี่ย
อยู่ได้สามอาทิตย์แล้วครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
อันก็เป็นซิงเกิลแรกเลยทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับ
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
เหรอ
เกินแรกครับ
แล้วสามอ่ะเพิ่งมาอยู่ใช่ไหม
อยู่ได้ประมาณสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วในค่ายลายไทยเนี่ย
ครับผม
อืม ก็
อ้าวเอา
ไอ้ตากล้องอินดี้ถอยก่อน
เอาจนได้
เออเอาจะไม่ถามสามเลยสามนี่อยู่สามปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
อยู่กี่ซิงเกิลแล้วเนี่ยต้องอยู่กับลายไทยเนี่ย
สองซิงเกิลครับ
ซิงเกิลแรกคือยัง
ความรักแห่งซวยครับหรือวลีเด็ดก็เล่าทำและตับแต่ไม่ทำร้ายใจครับ
เออเอาลองสักหน่อยสิเพลงซิงเกิลแรกเนี่ย
เล่าทำร้ายต่ำแต่ไม่ทำร้ายใจแดกมันเข้าไปมันไม่เคยทิ้งเราชนแก้วส่งท้ายให้ความรักงี่เง่าที่เราโคตรเสียใจ ประมาณ
แล้วไอ้อะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
เรื่องว่าเขาทำอะไรกันเนี่ย
เขารู้
ซิงเกิลแรกเราซิงเกิลอะไร
จำใส่สมองครับ
จำใส่สมอง
ใช่ครับ
เอาลองฟังดิจำใส่สมองดิ
จำใส่สมองเจ้าของเอาไว้อย่าไปหักฮะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไปแล้วลายไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ร้องนะผมบวชผมบวชมาสองพรรษา
เอองั้น จะ เอาบทสองพรรษาบทสองสองปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
แต่ก่อ้นคู่ขี้กับอาจารย์แจ้มาเลยครับตอนนี้
คือใครพูดถึงคือใคร
แต่ก่อนผมคู่ขี้กันแต่ตอนแต่
มันพูดอะไร
ไม่ใช่แต่ก่อนผมทำเพลงใช่ไหมตั้งแต่อยู่มสามมันไม่ดังคราวนี้เลยจะเอาเอาดีทางบวชไงแต่อาจารย์แจ้เลยมาแซงผมก่อนผมเลยออกมาดีกว่ามาทำเพลงเหมือนเดิมครับผม
เออ ทำเพลงเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็เลยมาอยู่ลายไทย
ใช่ครับ
ส่วนต้านี่ก็ต้าเป็นเจ้าของค่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็น
อันนี้ก็อยู่ในลายไทยครับก็ให้ ผู้จัดการดูแลครับ
โอ
ครับผู้จัดการดูแล
้ โอเคโอเคต้านี่มีกี่ซิงเกิลแล้วนะตั้งแต่เพลงอะไรนะ
ตั้งแต่แผ่นดินไหวครับ
แผ่นดินไหวก็เพลงประกอบในหนังด้วยนะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วเนี่ยมีชื่อจริงไหม
มีสิคะ
ชื่ออะไร
หนิงจกมกค่ะ
แล้วก็แย่ไม่หยุดเลย
ท้าทายตลอด
ขอโทษว่าหนิงปัทมาค่ะปัทมาค่ะ
เออคุณปัทมาดีกว่าคุณปัทมา
ค่ะ
คุณร้องเพลงแต่อายุเท่าไหร่นะคุณปัทมา
ก็สิบกว่าขวบค่ะ
เจ็ดขวบแล้ว
สิบกว่าขวบแล้ว
แล้วคุณปัทมาเนี่ยมีกี่เพลงแล้วที่ร้องมาเนี่ย
อยู่กับลายไทยมีเพลงเพลงนี้เพลงแรกค่ะ
เพลงแรกเลยเหรอ
ค่ะ
ก่อนนั้นอยู่ค่ายอื่นเหรอ
ก่อนนั้นก็ทำเองค่ะ
ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
โอ้เก่งมากเลยทำเองด้วย
ก็ไม่มีคนทำให้ก็ต้องทำ
หมายถึงทำเพลง
มันต้องมี
เอง
อยู่ที่ลายไทยก็เพลงเนี่ย
ค่ะหลงมีใจนี่แหละหลงมีใจลายไทย
แบ่งใจ เออมีใจใครแต่งให้เพลงเนี่ยคุณปัทมา
อาจารย์โชคค่ะ
เอ้ยจันโชคเหรอ
ค่ะ
ใครเขาคือใคร นี่มันมีแฟนหรือยังเนี่ย มีแฟนมีเพลงจีบมันบ่
หนูถามจริงอย่างนี้ใครจะเอาหนูอ่ะ
มีมัน
ที่จริงเทปนี้น่าจะมาแค่น้องเนาะ
เฮ้ยหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
เอาหลุดอีกแล้ว
ใส่กันหน่อยค่ะ
เอาใส่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย รูเธอแคบมากเลย เอาใส่เองแล้วกัน
มีรูแคบด้วย
ที่จริงเทปนี้น่าจะมีพวกมีพวกผมก็ได้นะครับว่า
พวกน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้ว อยู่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 
มันไปแต่ทางนู้นทางเดียวเลย
ขอโทษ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 
ก็มันก็มันมันได้ที่มานั่งตรงนี้
ไม่ใช่
สายตามันอยู่ตรงที่เดิมก็จบแล้วไง
ไม่ใช่
มันมันนั่งไปผมผมโผล่เนี่ย
กลับไป
นั่งแต่งหน้าอยู่ผมคุยกับเอตาอยู่ในห้องแต่งหน้าผมโทษนะพี่นิ้ง
เออ
ผมมองหน้าพี่ต้าผมไม่มองหน้าพี่ต้าแบบสายตาผมไปแต่
บอก
อยากเห็นชัดๆปะล่ะ
เอา เอาเขาจะขอบังน้ำแน่
ใจเย็นๆ
เฮ้ยอย่าบอก
เออ แต่เขาไม่ค่อยได้เจอกัน
ไม่ค่อยได้เจอครับ
นี่เพิ่งเจอเลย
ใช่แต่ส่วนมากก็ดู
แต่น้องๆในค่ายมีกี่คนเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
นี่หนูเจอพี่พี่ต้าบ่อยเจอน้องสามบ่อยค่ะแต่ว่าไอเพิ่งเจอกันครั้ง
เหรอ
เพิ่งเจอกันครับผม
แรก
เจอข้างในเป็นไง
ดูส่วนมากแต่ผมก็ติดตามพี่เขาดูแต่แต่ในโทรศัพท์ครับผม
เออ
เอ็ดพี่ว่าน้องนั่งตรงนี้ดีกว่าปะ
ประมาณ
มานั่งตรงนี้เลย
เอาอีกแล้ว
อ้าวส่งมาขนาดนี้มาดูกันครับว่าคุณไนท์ที่บวชมาแล้วหลายปีนี่เจอสาวสวยอย่างคุณหนิงเข้าไปจะเก็บทรงอยู่หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด